ทหารเขมรนะพี่น้องหิวโหยนะกินข้าวสารพี่น้องดิบๆเนาะไม่นึ่งซะก่อนนะนี่คือหัวคิดของคนเขมรซึ่งหิวโหยมากหลังจากที่แบนสินค้าไทยนะพี่น้องหิวโหยเดี๋ยวนี้นะพี่น้องทหารเขมรนะถึงขั้น ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนะพี่น้องเพื่อมาประทังชีวิตนะพี่น้องเดี๋ยวบายัตจะนำคลิปขึ้นมาให้ดูนะพี่น้องนี่นะนี่คือคลิปของทหารเขมรนะพี่น้องหิวโหยมากเนาะตอนนี้คือเงินเดือนไม่พอใช้นะพี่น้องไปรับงานเสริมทิ้ง ไอ้ ไอ้บริเวณแนวหน้านะพี่น้องชายแดนนะก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างกันนะพี่น้องโอ้โหทหารเนาะ นี่มีนะพี่น้องทหารเขมรนะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนะพี่น้องโอ้โหเนาะนี่คือเงินเดือนไม่พอใช้ไม่พอจ่ายนะหรือว่านายสั่งก็ไม่รู้นะแน่นอนว่าคนเขมรเองนะพี่น้องไม่ได้มีเงินเดือนเยอะแยะมากมายทหารเขมรสุดท้ายวันนี้นะพี่น้อง หิวโหยทนความหิวโหยไม่ไหวนะก็รวมไม้รวมมือกันนะพี่น้อง ไปเหมาเนาะเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนาใกล้บริเวณอยู่ในชายแดนนะพี่น้องก็ถือว่าเอาไปก่อนนะพี่น้องเพราะว่า ทางเขมรเองเนาะเงินก็มีรายได้อยู่ประมาณ สองแสนเรียวหรือประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทเนาะเงินของเงินเดือนทหารเนาะวันนี้พี่น้องก็ได้เห็นเต็มตาแล้วในความหิวโหยเนาะ เกียรติศักดิ์ศรีทิ้งไว้ก่อนนะชายแดนเนาะแผ่นดินทิ้งไว้ก่อนตอนนี้เอาปากท้องก่อนนะพี่น้องโอ้โหเนาะทหารพี่น้องถึงจุดย่ำแย่สุดๆนะพี่น้องทหารเขมร เกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะนี่แหละคือสิ่งที่ คุณบอกว่าทหารคุณอยู่ดีกินดีเนาะแล้วนี่คืออะไรเนาะออกมาเกี่ยวข้าวรับจ้างนะพี่น้องทิ้ง ไอ้ชายแดนนะพี่น้อง เนื้อที่เนาะที่คนไทยยึดมาได้ไม่ต้องยึดคืนและเอาความหิวโหยก่อนเพราะว่าชายแดนไทยเนี่ยปิดเนาะทุกอย่างคือค้าขายเนี่ยอาหารเนี่ยเสบียงอาหารเนี่ยก็แพงขึ้นนะพี่น้องเอามาจากประเทศอื่นก็เสบียงอาหารนี่ไม่ ถูกไม่มีราคาถูกเหมือนเดิมแล้วนะพี่น้องสุดท้ายก็ออกมาเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะทุกคนมีไหมว่าทหารไทยเนี่ยทิ้งทหารที่อยู่แนวหน้าเนาะอันนี้บอยศก็ไม่รู้นะบอยศอยากถามคนไทยด้วยว่าอยากถามตื่นนะเพราะว่าแน่นอนแล้วบอยศคิดว่าน่าจะไม่มีแต่อยากถามเพื่อความชัวร์ว่าประเทศไทยเนี่ยมีไหมทหารเนี่ยที่อยู่แนวหน้านะพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนะไปเกี่ยวข้าวเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวในชีวิตเนาะนี่ทำไมมันมันถึงมีคลิปอันนี้ออกมานะพี่น้องคลิปนี้ออกมาเพราะว่าทหารเนี่ยรายได้น้อยรายได้ไม่พอกินนะพี่น้อง ทำให้ เขาเนี่ยยอมเสียสละนะทิ้งดินแดนที่ฮุนเซนเนี่ย ให้ ปกป้องไว้เนาะมาเกี่ยวข้าวก่อนช่วงนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าช่วงนี้คือฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว ทหารเองเนาะก็เริ่มที่จะหารายได้เสริมนะเนาะบ่าวยอดไม่รู้ว่าฮุนเซนเห็นเนี่ยคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะพอใจหรือเปล่าเนาะไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าที่ทิ้งแผ่นดินเนาะที่อยู่แนวหน้าเนี่ยที่มีเรื่องกับชายแดนไทยอยู่เนี่ยเนาะต้องอยู่แนวหน้าสิเนาะแต่นี่คือเพราะความหิวโหยเนาะเพื่ออยากจะเอาชีวิตรอดเนาะก็เลยเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะทหารบ่าวยอดเคยเห็นแต่บ้านบ่าวยอดนะบ้านบ่าวยอดถามว่ามีไหมมีนะพี่น้องบ้านบ่าวยอดมีนะเนาะที่ทหารเนี่ยไปเกี่ยวข้าวเนี่ยไปเกี่ยวข้าวให้นายนะพี่น้องอย่างอย่างบ่าวยอดเนี่ยนะพี่น้องก็มีเพื่อนที่เป็นทหารเนาะที่เรียนมาด้วยกันเนาะเขาไปสอบเข้าทหารบ่าวยอดเองก็ได้เห็นนะเพื่อนก็ไปเกี่ยวข้าวเนี่ยให้ผู้ใหญ่เนาะให้นายนั่นแหละคือให้ผู้บังคับบัญชาเนาะแต่นี่คือเขมรหนักขึ้นไปอีกพี่น้องเกี่ยวข้าวรับจ้างนะพี่น้องเพื่อจะมาตอบแทนเนาะครอบครัวเพราะว่ารายได้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะปกติคืออยู่ได้อยู่เนาะตอนที่กินอาหารไทยเนี่ยอาหารไม่ค่อยแพงนะพี่น้องเพราะตอนนี้คืออาหารไทยไม่มีแล้วถ้าไปผ่านจากลาวนะไปซื้อที่ลาวมาก็เป็นอาหารไทยเหมือนเดิมนะไปซื้อที่ลาวมาอย่าลืมว่าเป็นของสินค้าไทยเหมือนเดิมแต่มันจะมีมูลค่าที่แพงขึ้นจากไทยห้า ยี่สิบบาทจากลาวยี่สิบแปดบาทถ้าพอมากัมพูชาเนาะก็สามสิบกว่าบาทสมมุติว่าสินค้าประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขมรเขาไม่พอกินทหารที่อยู่แนวหน้าเนี่ยรายได้ไม่พอกินนะพี่น้องก็เลยมาเกี่ยวข้าวนะรับจ้างโอ้โหเห็นแล้วก็คือ <laughs> สงสารนะพี่น้องสงสารนะสงสารที่คนที่เสียสละชีวิตเสียสละอาอาชีพที่บอกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะแต่ไม่มีกินนะพี่น้องอาชีพทหารเขมรนี่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่มีกินไม่พอใช้ก็เลยมาเกี่ยวข้าวรับจ้างนะพี่น้องมาเกี่ยวข้าวเพื่อเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขนะพี่น้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้สิ่งที่เราเห็นในวันนี้ถามว่ามันเป็นภาพ เอ ไอ ไหมทุกคนคิดว่าภาพ เอ ไอ ไหมมันไม่ใช่ภาพ เอ ไอ บ่าวยอดนำเรื่องราวที่มาเล่าเนี่ยนำแบบไหนมาเล่าคือบ่าวยอดเนี่ยปกป้องประเทศไทยอยู่แล้วสิ่งที่มันจะเป็นผลดีต่อประเทศไทยเนาะบ่าวยอดพูดเสมอว่าบ่าวยอดขอบคุณประเทศไทยบ่าวยอดจะตอบแทนบุญคุณประเทศไทยด้วยการนำเสนอเรื่องราวที่เขาเรียกว่าไม่ดีต่อเขมรเนาะบ่าวยอดพูดเลยว่าเรื่องราวที่ไม่ดีต่อเขมรเนี่ยบ่าวยอดจะมานำเสนออย่างคลิปวิดีโอนี้ช่องหลักเขาทำไหมเนาะบ่าวยอดไม่รู้ว่าช่องไหนไม่ทำกันเลยแต่แต่บ่าวยอดเห็นคลิปไหนนะพี่น้องคลิปวิดีโอที่แบบว่า คนไทยเนี่ยจะได้เปรียบเนาะคนไทยเนี่ยจะดูดีขึ้น บ่าวยอดพร้อมที่จะสนับสนุนบ่าวยอดพร้อมที่จะแสเหมือนคลิปนี้ หลายช่องบ่าวยอดเชื่อนะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำกันหรือเปล่าถ้าเขาเห็นนะช่องยูทูบเบอร์ลาวหรือว่ายูทูบเบอร์ไทยเนี่ยบ่าวยอดไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่าแต่บ่าวยอดพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประเทศไทย พร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทย พร้อมที่จะปกป้องน้ำใจของคนไทยเพราะฉะนั้นบ่าวยอดนำคลิปนี้มาเผยแพร่ต่อเนาะว่าในความหิวโหยในความที่เงินเดือนน้อยเนาะอาชีพทหารเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่บ่าวยอดบอกเลยเลยว่าไม่มีกินถ้าถ้ามีกินมากพอเนี่ยทุกคนคิดว่าทหารเหล่านี้เนี่ยจะมาเกี่ยวข้าวรับจ้างไหม จะมาทำแบบนี้ไหมแน่นอนว่าก็คือไม่นะพี่น้องก็คือไม่เขาไม่ทำแน่นอนเพราะฉะนั้นบ่าวยอดนำเสนอเนาะบ่าวยอดออกมาพูดเนาะก็เป็นกระบอกเสียงนะพี่น้องเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องคนไทยเนาะให้พี่น้องคนไทยได้รู้ว่าเนี่ยคนลาวหัวใจไทยเนี่ยมาอยู่ประเทศไทยเนาะอยู่ดีกินดีเนาะมีสิ่งหลายๆอย่างที่ได้จากประเทศไทยแน่นอนว่าเราทำงานในประเทศไทยเนาะรายได้เยอะไหมก็เยอะกว่าบ้านเราเนาะแต่ถามว่ามหาศาลขนาดไหมก็ไม่เชิงนะครับเดือนหนึ่งก็เก็บได้อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน บาทเนาะต่อหนึ่งเดือนสองคนก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บางเดือนก็ได้บางเดือนก็ไม่ได้เนาะแต่อย่างน้อยปีปีหนึ่งก็ได้หลายหมื่นบาทก็โอเคดีกว่าทำงานที่สปป.ลาวเนาะที่มันไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นจะพูดเสมอว่าขอบคุณประเทศไทยขอบคุณแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสบ่าวยอดได้มีพื้นที่ทำมาหากินในตรงตรงนี้นะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรสะใจไหมที่ทหารกัมพูชาที่อยู่แนวหน้าเนี่ยไม่ได้มีรายได้แล้วเนาะไม่ได้มีรายได้เพียงพอต่อครอบครัวแล้วต้องดันด้นมาเกี่ยวข้าวรับจ้างนะพี่น้องสวัสดีครับ